สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติพระอาจารย์มั่น ภูริทัตเถระ ซึ่งในตอนที่แล้ว หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ก็ได้เล่าถึงเรื่องราวที่พระอาจารย์มั่นได้เล่าให้ท่านฟังนะคะ ว่าท่านได้ไป ธุดงค์ รูปเดียว ไปถึงถ้ำน้ำตกสาริกาบนภูเขา และท่านก็ไม่สบาย ท้องร่วง แต่ท่านก็ตัดสินใจว่า ถ้าจะตายก็ยอม โดยที่ท่านได้ไปนั่งอยู่ตรงก้อนหิน ซึ่งถ้าตกลงไปก็จะตกลงไปที่ในเหวลึก หลังจากนั้นท่านปฏิบัติก็เกิดนิมิตว่าท่านเคยเกิดเป็นสุนัขหลายภพหลายชาติ ทำให้เกิดความสลดใจ และท่านก็ได้ไปพิจารณาถึงธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ในเรื่องของ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ท่านได้ความรู้ว่าญาณคือการหยั่งรู้นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความเพียงพอ หรือความอิ่มตัวของญาณแต่ละครั้ง ไม่ใช่สิ่งที่จะนึกคิดเดาเอาหรือน้อมเอาเพื่อให้เป็นไป แต่ต้องเกิดจากความจริงที่ว่าต้องพอเพียงแห่งความต้องการ คืออิ่มตัวนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ การเป็นขึ้นจากการพิจารณาโดยความเป็นจริงแห่งกำลังของจิต ที่ได้รับการอบรมมาพอแล้ว เช่นผลไม้มันต้องพอควรแก่ความต้องการของมันจึงจะสุก หรือข้าวที่ถูกไฟหุงด้วยไฟ มันต้องการไฟเพียงพอกับความต้องการของมันจึงจะสุก แม้การพิจารณากายที่เรียกว่าตัวทุกข์นี้ก็เช่นเดียวกัน กว่าจะกลับกลายเป็นญาณขึ้นมาได้ ต้องอาศัยการพิจารณาจนเพียงพอแก่ความต้องการ คือจุดอิ่มตัวแต่ละครั้ง เช่นกำลังของการพิจารณานี้ มันอาจจะอยู่ได้ชั่วขณะหรือเวลา สุดแล้วแต่กำลังของญาณ เช่นนิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่าย จะตั้งอยู่ในใจนานเท่าไรนั้น สุดแล้วแต่การพิจารณากายเห็นชัด ด้วยความสามารถแห่งพลังจิต การพิจารณาทุกข์เป็นเหตุให้เกิดญาณนี้ ถ้าเกิดความเพียงพอกำลังเข้าเมื่อใด ญาณนั้นจึงจะเป็นกำลังตัดกิเลสได้เมื่อนั้น ตอนการผจญภัยอันตรายในภายใน ท่านอาจารย์มั่นเล่าต่อไปว่าณค่ำคืนระหว่างแห่งการดำเนินจิต ก็กำลังสว่างไสวและได้ผลนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาในเวลา 23 นาฬิกา ก็ได้เกิดขึ้นแล้วคือมีอาการสั่นสะเทือนขึ้นทั้งภูเขา ดูรู้สึกเหมือนกับว่าภูเขาลูกที่ท่านนั่งอยู่นั้นจะพลิกคว่ำ ซึ่งขณะนั้นท่านกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่อย่างได้ผล บางครั้งจะได้ยินเหมือนเสียงต้นไม้หักเป็นระนาวทีเดียว อากาศเป็นเหมือนกับมืดลมมืดฝน เป็นลักษณะที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง เกือบจะทำให้ท่านต้องลืมตาออกมาทีเดียว แต่ท่านก็หาได้ลืมตาดูตามลักษณะอาการที่เกิดขึ้นนั้นไม่ ท่านได้พิจารณาเป็นอนุโลมิกญาณในอริยสัจธรรม พร้อมกับเหตุอันน่าสะพรึงกลัวนั้น ก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ ขณะที่เป็นอยู่อย่างนั้นนานเท่าใดไม่อาจทราบได้ ท่านได้กำหนดสติอย่างมั่นคง และได้คำนึงถึงสตินี้เป็นอย่างดี และชัดเจนขึ้นอย่างยิ่งว่า สติอันที่จะเรียกได้ว่ามีกำลังนั้น ต้องมาต่อสู้และผจญภัย เพื่อเป็นการทดสอบว่าจะเกิดความหวั่นไหวต่อเหตุการณ์ทั้งภายในและภายนอก จะยังคงพิจารณาอยู่กับร่องกับรอยได้หรือไม่ ท่านได้พิสูจน์แล้วว่า ความหวั่นไหวแห่งสติในขณะนั้นไม่มีเลย ยังคงรักษาระดับการพิจารณาอันเป็นอนุโลมิกญาณได้อย่างปกติ เหตุการณ์หาได้หยุดยั้งลงแต่เพียงแค่นั้นไม่ ยังคงดำเนินอย่างรุนแรงขึ้นทุกขณะ มันประดุจว่าร่างกายของท่านแทบจะถูกบดไปเป็นผุยผง เป็นจุนวิจุนไปทีเดียว เหตุการณ์เช่นนั้นเกิดเป็นเวลานาน พลันอาการประหลาดก็เกิดขึ้นมาอีก คือมีอาการร่างกายใหญ่โตขึ้น สูงเท่ากับต้นไม้ใหญ่ มือถือตะบองเหล็กซึ่งมีรัศมีดังเปลวไฟแปรบปราบ เดินย่างสามขุมตรงรี่มาหาท่าน อย่างผู้ทรงไว้ซึ่งอำนาจ พร้อมกับตวาดว่า จงลุกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นจะต้องตาย ว่าแล้วก็เงื้อตะบองขึ้นสุดแขน ขณะท่านอาจารย์มั่นกำลังพิจารณาอนุโลมิกญาณอย่างได้ผล ก็มาผจญกับสิ่งลึกลับอันไม่เคยปรากฏมาแต่กาลก่อน ซึ่งมันทำให้ท่านแทบจะเผลอลืมตาขึ้นมาดู แต่ท่านก็ระงับสภาพอันน่าสะพรึงกลัวนั้นเสียได้ ไม่สะทกสะท้านต่อเหตุการณ์เหล่านั้น กำหนดสติอันทรงพลังของท่าน และท่านก็มั่นใจในสติอันที่ได้อบรมจนเป็นมหาสตินั้น ณ ที่นั้น การที่เกิดความมหัศจรรย์เช่นนี้ ต้องถือว่าเป็นอันตรายต่อการบำเพ็ญจิตขั้นละเอียดเป็นที่สุด เพราะถ้าเสียทีตกใจลืมตา หรือสติอ่อนจะผ่านขั้นนี้ไม่ได้เลย หลังจากท่านอาจารย์มั่นถูกยักษ์ตนนั้นมันตะคอกเอาแล้ว ท่านก็กำหนดในใจพูดตอบยักษ์ไปว่า เราไม่ลุก ทันใดนั้นเองปรากฏว่ายักษ์ได้หวดตะบองอันใหญ่นั้นลงอย่างร่างของท่านอย่างน่าใจหายใจคว่ำ ท่านรู้สึกประดุจว่าตัวของท่านจมลงดินลงไปลึกประมาณ10 วา แต่ทันใดนั้นก็ปรากฏว่าตัวของท่านลอยขึ้นเหนือแผ่นดินอีก ขณะที่มีอาการเช่นนั้น ท่านหาได้ลืมสติไม่ กำหนดเป็นอนุโลมิกญาณอยู่ตลอดไป จิตยังแน่วแน่จดจ่ออยู่ณที่เดียว ซึ่งขณะนั้นเป็นการพิจารณาจุดสุดยอดของญาณ ท่านว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง คำว่าชีวิต ความตาย มิได้มีความหมายเลยในขณะนั้น ชีวิตมิได้เป็นสิ่งมีค่าเท่ากับการพิจารณาจุดสุดยอด แห่งอนุโลมิกญาณในขณะนั้นเลย จึงหาได้เกิดความหวาดกลัวหรือสะดุ้งแต่ประการใดไม่ เหตุการณ์ก็หาได้หยุดลงแต่เพียงนั้นไม่ ทันใดนั้น เจ้ายักษ์ตนนั้นมันก็ถอนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเป็นต้นตะเคียนอยู่ข้างหลังของท่าน ซึ่งต้นตะเคียนนั้นใหญ่ขนาด10 คนอุ้ม ใหญ่มากทีเดียว มันเอามือทั้งสองข้างฉุดต้นตะเคียน เหมือนกับยกหม้อน้ำ ปรากฏว่ารากตะเคียนได้หลุดขึ้นจากดิน พร้อมกับดินแถวๆนั้นกระจายไปหมด ปรากฏว่าก้อนดินหล่นกระจาย ถูกต้องร่างกายทั่วไป และพร้อมกันนั้นมันก็ยกต้นตะเคียนขึ้น พร้อมด้วยความโกรธ ตาแดงยังกับลูกไฟ ยกขึ้นสูงเหนือภูเขาลูกนั้น ฟาดลงมายังร่างของท่าน ดังสะท้านหวั่นไหว ปรากฏว่าร่างกายของท่านทรุดแบนละเอียดติดอยู่กับก้อนหินนั้น และพร้อมกันนั้นก็ปรากฏว่า หินก้อนที่ท่านนั่งอยู่นั้นก็แตกละเอียดเป็นจุณไป ในชั่วพริบตานั้นเอง ขณะนั้นเกือบจะทำให้ท่านต้องเผลอลืมตาขึ้นมาดูความเป็นไปต่างๆ แต่ว่าท่านได้คำนึงถึงมหาสติ อันเป็นเครื่องบังคับกำกับการพิจารณาในจุดสุดยอดแห่งธรรมอันละเอียดอ่อน ทำให้ท่านได้พิจารณาอย่างเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้เหตุการณ์อันเป็นเครื่องทำให้เกิดอาการหวั่นไหว ท่านก็มิได้มีความหวั่นไหวเลย ในที่นี้ท่านได้คำนึงต่อไปว่า มีสิ่งหนึ่งอันเป็นประการสำคัญซึ่งเป็นมลทินของใจ นั่นคือการภวะผวังของการปรารถนาพระโพธิญาณ และก็กลับไปปรารถนาเช่นนั้น หันมาเพื่อความพ้นทุกข์อันจะพึงได้บรรลุธรรมอันยิ่งใหญ่ ในขณะนั้นนี่เองที่ทำให้มีมลทินเป็นเครื่องสะกิดใจไว้ แต่เมื่อได้สละแล้วท่านจึงไม่ได้คำนึงถึงสิ่งอื่น อันเป็นเหตุให้ต้องประสบสิ่งอันที่หวาดกลัวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นแล้ว ปรากฏว่าทุกอย่างในโลกนี้มีสภาพเป็นอันเดียวดุจหน้ากลองชัย โลกนี้ราบลงหมด คือสว่างราบเตียน ร่างกายของท่านปรากฏว่าประมวลกันเข้าดังเดิมและปรากฏว่ายักษ์ตนนั้นจำแลงตัวเป็นมนุษย์ลงมากราบไหว้ขอขมาลาโทษท่าน แล้วมันก็หายไป ขณะนั้นไก่ขันกระชั้นแล้วแสดงว่าใกล้แจ้งซึ่งประมาณเวลาราวๆตี 3หรือตี 4เห็นจะได้ ท่านได้คำนึงถึงญาณสามในอริยมรรค คือสัจจญาณกิจญาณและกตญาณ จิตที่บำเพ็ญถึงจุดอิ่มตัวเป็นญาณซึ่งไม่ใช่ว่าจะถือเป็นชั้นนั้นชั้นนี้เพราะถือว่าได้สำเร็จ การเข้าใจว่าได้ชั้นนั้นชั้นนี้คือการไม่เป็นผลสำเร็จ ซึ่งเป็นการหลงสมุทัยไปทีเดียวเลย ท่านคำนึงถึงญาณว่าเป็นจุดอิ่มตัวเหมือนกับการรับประทานอาหารมันมีจุดอิ่มตัวพอมันพอเพียงแก่ความต้องการแล้วก็อิ่ม ไม่ต้องพูดอะไรให้มาก มีอาหารรับประทานเข้าไปก็แล้วกัน ญาณก็เช่นเดียวบำเพ็ญให้ถูกต้องโดยการพิจารณาทุกข์ เมื่อถึงจุดอิ่มตัวเมื่อไหร่ก็รู้เองเหมือนคนรับประทานอาหารอิ่มเมื่อไหร่เขารู้ตัวของเขาเอง เช่นเมื่อพิจารณากายคือตัวทุกข์นั้นแล้วพอเมื่อเห็นกายเข้าก็เกิดความสังเวชสลดจิต แล้วก็เกิดความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายเป็นญาณเพราะมันจะเกิดขึ้นเอง จะมาสมมุติให้เกิดขึ้นไม่ได้ คำว่าสัจจะคือความจริงเช่นกับการพิจารณาเห็นตัวทุกข์ชื่อว่าเห็นจริงไม่ได้เดาเอา เช่นเห็นว่าผมเป็นธาตุดินอย่างนี้เป็นสัจจญาณ การดำเนินญาณคือความจริงนั้นให้ปรากฏอยู่เสมอ ชื่อว่ากิจญาณการถึงจุดละวางเหมือนกับคนอิ่มอาหารละไปแล้วซึ่งความหิวโดยอัตโนมัติ เป็นกตญาณ ท่านได้คำนึงถึงสมุทัยว่าอันกามตัณหาความใคร่ในกามภวตัณหาความอยากมีอยากเป็นวิภวตัณหาความไม่อยากมีไม่อยากเป็น ที่จริงแล้วคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตในขณะที่กำลังบำเพ็ญญาณนั้นเอง เพราะกิเลสเกิดขึ้นตอนเจริญปัญญาญาณนี้สำคัญนัก จะเกิดการถือตัวอย่างก้าวไปไกลแก้ไม่หลุด คือเมื่อเห็นญาณความอย่างรู้เกิดขึ้นซึ่งละเอียดและอัศจรรย์เลยยึดเอาว่าเป็นพระนิพพานเสียเลย นี่แหละกิเลสปัญญา เพราะตอนนี้ผู้บำเพ็ญจะสำคัญตนว่าบรรลุแล้ว มิหนำซ้ำยังตั้งตนเป็นนักพยากรณ์เสียอีกว่า คนนั้นได้ชั้นนั้น คนนี้ได้ชั้นนี้ บางครั้งเกิดอัศจรรย์ขึ้นมาในจิตว่า ละกิเลสได้หมดแล้ว มีธรรมมาบอก เกิดขึ้นเมื่อวันนั้นเดือนนั้น เราได้บรรลุชั้นนั้นชั้นนี้แล้ว ถ้าหากว่ามีผู้รู้เท่าไม่ถึงการ บัญญัติเราเข้าให้อีกว่า แน่แล้วสำเร็จแล้ว ทีนี้ก็จะทำให้จิตต้องนึกว่าสำเร็จบรรลุ และถือตนหนักขึ้น ดังนั้นในสมุทัยสัตว์ พระพุทธองค์จึงทรงแสดงว่า ปหาตัพพันติเมภิกขเว ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมุทัยควรละ ก็ละตรงที่เรียกง่ายๆว่า วิปัสสนูปกิเลส ดังกล่าวนั้นแล้ว ท่านอาจารย์มั่นท่านได้คำนึงถึงเรื่องนี้ เพื่อความรอบคอบของจิตที่กำลังดำเนินไปอย่างได้ผลว่า เมื่อไม่คล้องอยู่ในอุปทานและห่วงอยู่ในความที่เข้าใจตัวเองว่าบรรลุชั้นนั้นชั้นนี้ได้แล้ว เพราะว่าขณะที่ท่านกำลังบำเพ็ญวิปัสสนาญาณนั้น ได้ทราบชัดว่าวิปัสสนานั้นคือความเห็นแจ้ง แต่ธรรมดาแล้วก็คงเห็นแจ้งเฉยๆ เช่นเห็นว่าเป็นธาตุเป็นขันธ์ เกิดขึ้นจากตาในด้วยการพิจารณา แต่ยังไม่ใช่ญาณ การที่จะเป็นญาณขึ้นมาได้นั้นต้องถึงจุดอิ่มตัว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เช่นพิจารณารู้แจ้งเห็นจริงในขันธ์ทั้งหลาย แล้วพิจารณาไม่หยุดยั้งจนถึงจุดอิ่มตัว ญาณคือความเบื่อหน่ายจึงเกิดขึ้น นี่แหละจึงจะชื่อว่าเป็นวิปัสสนาญาณ ความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นเองเนื่องจากการบำเพ็ญวิปัสสนาให้เพียงพอ เช่นเดียวกับความอิ่ม เกิดขึ้นจากความเพียงพอของการรับประทานอาหารนั่นเอง เพราะความเกิดเองในที่นี้เรียกว่าสันทิฏฐิโก ความเห็นเอง นิโรธควรทำให้แจ้ง คือการทำให้ไม่ให้คนหลงในมรรคผลนิพพานนั่นเอง เพราะผู้ปฏิบัติทั้งหลายหลงงมงายในความเป็นเช่นนี้มาก ในเมื่อไม่ใช้ปัญญาญาณ เพราะไปใช้แต่สิ่งสำคัญตน จึงต้องใช้การทำให้แจ้ง มันจะเป็นอย่างไรขึ้นก็ช่าง เราทำไปแล้ว ธรรมที่ดำเนินไปก็บรรลุเป้าหมายเอง ตอนทวนกระแสจิตพบผู้รู้ผู้เห็นผู้ไม่ตาย ในวาระสุดท้ายท่านอาจารย์มั่น ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เราได้กำหนดทวนกระแสจิต คือเมื่อพิจารณาไปแล้วทุกอย่าง นับมาแต่การพิจารณาดูตัวทุกข์ คือขันธ์ทั้งห้านั้นแล้ว และพิจารณาให้เป็นวิปัสสนา คือให้เห็นว่าขันธ์ทั้งห้าเหล่านั้นเป็นธาตุ เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา และพิจารณาที่ธรรมทั้งหลาย อันละเอียดวิเศษที่สุด จนเข้าใจว่าเป็นผู้บรรลุ ขจัดออกไปทั้งหมด โดยอนุโลมิกญาณแล้ว ท่านก็ทวนกระแสจิตกลับมาหาฐีติภูตัง คือที่ตั้งของจิต ที่ท่านอาจารย์กล่าวว่า เป็นต้นเหตุการทวนกระแสจิต ที่เป็นอนุโลกมิกญาณ ให้เห็นว่าใครผู้รู้ ใครผู้เห็น คือให้รู้ว่าเป็นผู้ไม่ตาย ให้เห็นว่าเป็นธาตุ เพราะได้พิจารณาเห็นโดยญาณนั้นเป็นความจริง อันตัวผู้รู้ผู้เห็นอยู่ที่ไหน อาศัยญาณที่บำเพ็ญขึ้นจนพอแก่ความต้องการ อันที่เรียกว่าอนุโลมิกญาณนั้นแล้ว ก็จะปรากฏว่าได้เห็นตัวผู้รู้ผู้เห็นผู้ไม่ตาย คราวนี้ก็จะถือได้ว่าเป็นองค์มรรค ภาเวตพันติเมภิกขเว มรรคควรเจริญให้มาก ผู้ที่มาเห็นตัวผู้เห็น กล่าวว่าเป็นผู้หายความสงสัยแล้วโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องห่วงว่าอาจารย์โน้นถูกอาจารย์นี้ผิด เรากำลังทำนี้จะถูกหรือจะผิด ไม่มีในจิตของผู้เป็นเช่นนี้ ถ้ายังไม่ถึงเช่นนี้ก็จะยังสงสัยอยู่ร่ำไป แม้ใครจะมาเทศให้ฟังเท่าไหร่ ก็แก้สงสัยไม่ได้ ท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า ขณะนั้นปรากฏว่าโลกนี้เตียนราบประดุจหน้ากลองชัย เรียบเอาจริงๆ ท่านได้ย้ำให้ข้าพเจ้าฟัง แต่การราบเรียบเหมือนหน้ากลองชัย คือการอยู่ในสภาพอันเดียวกัน ได้แก่ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย และความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน แต่การปรากฏขึ้นในจิตนั้นเป็นเช่นนั้น เพราะว่าไม่มีอะไรมาข้องอยู่กับใจในจิตนั้น ท่านพูดกับข้าพเจ้าต่อไปว่า นี้เป็นการที่ได้หนทางเป็นครั้งแรกในใจของเรา ให้หายสงสัยว่าจะเป็นอะไรต่อไป แน่ชัดในใจ โดยปราศจากการกังขา ในที่นี้จึงรวมไว้ซึ่งอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด เป็นที่รวมกำลังทั้งหมด เท่ากับเป็นการรวมกองทัพธรรมใหญ่ พร้อมที่จะขยี้ข้าศึกคือกิเลสให้ย่อยยับลงไป ในเมื่อการรวมกำลังนี้สมบูรณ์เต็มที่แต่ละครั้ง เพราะความที่ได้ขยี้ข้าศึกคือกิเลสนี้เอง จึงเกิดเป็นวิสุทธิ7ประการ ครั้นเมื่อเป็นดังนี้บริบูรณ์แล้ว คำว่าชั้นนั้นชั้นนี้ก็ไม่ต้องกล่าวถึง เพราะเหตุได้ตัดเสียแล้วซึ่งอุปาทาน ท่านได้เล่าเป็นเชิงแนะนำผู้เขียนเป็นลำดับตามวาระแห่งการดำเนินจิตของท่าน จนผู้เขียนไม่อาจนำมาเขียนให้หมดไปทุกคำได้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำพูดที่ท่านได้แสดงให้ผู้เขียนฟังเท่านั้น เป็นอันว่า3 วัน 3 คืนของการพิจารณานั้น ท่านได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้และควรเห็น ได้รับผลคือความจริงในพระพุทธศาสนาในครั้งนั้น ท่านเล่าต่อไปว่า ในวันนั้นท่านได้พิจารณารู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ก็ลุกขึ้นเดินจงกรมในเวลาก่อนแจ้ง รู้สึกเบาตัวไปหมด ได้เวลาไปบิณฑบาตตอนเช้า ท่านได้นุ่งสบงห่มจีวรซ้อนสังฆาติเป็นปริมณฑล กับบาตรสะพายไว้ข้างประดุจอุ้ม แล้วก็เข้าไปสู่หมู่บ้านที่ท่านเคยไปแต่กาลก่อนนั้น อันชาวบ้านต่างก็พากันเชื่อว่าท่านอาจารย์มั่นได้ตายไปเสียแล้ว เพราะไม่ได้มาบิณฑบาตตั้ง3 วัน เนื่องจากพระธุดงค์มาตายที่นี่หลายองค์ ท่านอาจารย์มั่นองค์นี้จะต้องเหมือนกับองค์อื่นๆ ซึ่งชาวบ้านต่างก็พากันสงสัยตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว พอท่านอาจารย์มั่นมาอยู่วันเดียว บิณฑบาตวันเดียวก็หายไปเฉยๆ แต่ก่อนๆพระธุดงค์ที่มาอยู่ที่นั้น บางองค์ก็3 เดือน 6 เดือนจึงตาย แต่ท่านอาจารย์มั่นองค์ใหม่นี้ ทำไมจึงตายเร็วนัก เพียง 2-3 วันเท่านั้น ชาวบ้านบางคนที่สนใจเป็นพิเศษ พอไม่เห็นท่านมาบิณฑบาตก็ได้ไปเยี่ยมท่านที่ถ้ำ แต่ก็ไม่เห็น เพราะที่ท่านนั่งสมาธินั้นลี้ลับมาก ครั้นจะค้นให้ทั่วก็กลัวจะเป็นการรบกวนสมาธิของท่าน ถ้าท่านกำลังนั่งสมาธิ แต่ถ้าหากท่านตายจริง หลายวันแล้วเดี๋ยวจะเน่าเฟะก็จะลำบาก ชาวบ้านต่างก็โจทย์ขานกันไป และคิดที่จะหาหนทางเอาศพมาบำเพ็ญกุศลกัน แต่ที่ไหนได้ รุ่งขึ้นเช้าวันที่3นั้นก็ปรากฏว่า เห็นโฉมหน้าของท่านอาจารย์มั่นกำลังออกมาบิณฑบาตโดยปกติแล้ว ทุกคนก็บังเกิดความเลื่อมใส ต่างก็ถามท่านว่า ท่านอาจารย์ครับ3 วันที่แล้วมาทำไมจึงไม่มาบิณฑบาต ท่านอาจารย์ได้ตอบว่า ก็เราได้ต่อสู้กับความโง่ของตัวเอง นั่นแหละโยม เห็นจิตสงบดี จึงไม่ได้มา แต่ชาวบ้านก็ยังไม่แน่ใจว่าท่านจะอยู่ไปได้ตลอดหรือไม่ หลังจากท่านบิณฑบาตกลับไปที่ถ้ำแล้วนั้น จากนั้นอาการต่างๆก็ปกติดี อาหารทุกอย่างย่อยเป็นปกติ ร่างกายของท่านสมบูรณ์ ในตอนนี้ท่านได้พักผ่อนบำเพ็ญความเพียรตามปกติ และท่านก็หวนพิจารณาถึงพระที่มรณภาพไปแล้ว6 องค์ ว่าเป็นเพราะเหตุใด ก็ได้ทราบว่า ประพฤติเป็นศีลวิบัติโดยลักษณะต่างๆกัน องค์ที่1ได้มาอยู่2 เดือน 29 วันก็มรณภาพ องค์นี้ผิดวินัยข้อที่เก็บอาหารเป็นสันนิธิ เป็นอาบัติปาจิตตีในโภชนะวรรคสิกขาบทที่7 เวลาไปบิณฑบาตแล้ว มีอาหารบางสิ่งที่ไม่บูดเสีย แล้วเก็บไว้ฉันในวันต่อไป องค์ที่2อยู่ได้3 เดือนกับ10 วันก็มรณภาพ องค์ที่2นี้ได้ตัดต้นไม้ในป่าด้วยตนเอง แล้วนำมาทำร้านเพื่อเป็นที่สำหรับนั่งและนอนนอกถ้ำ เพราะว่าจะนั่งนอนกับหินและดินก็ชุ่มชื้น นี่ก็เป็นอาบัติปาจิตตีในสิกขาบทที่1แห่งภูตคามวรรค องค์ที่3อยู่ได้4 เดือนกับ22 วันก็มรณภาพ องค์ที่3นี้ได้ขุดดิน โดยที่แถวนั้นมีมันป่ามาก ก็ขุดเอามันมาไว้และต้มฉันเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สมณะไม่ควรทำ และผิดวินัยตามพุทธบัญญัติข้อ1ของภูตคามวรรค และข้อที่10ของมุสาวาทวรรค องค์ที่4ได้มาพักอยู่5 เดือนกับ20 วัน ก็มรณภาพที่ถ้ำนี้ ชาวบ้านได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี องค์นี้ได้ทำผิดวินัยที่เก็บอาหารบิณฑบาตมาได้ แล้วเอาไว้ฉันต่อไป และได้เก็บผลไม้ต่างๆในป่ามาฉันเอง ซึ่งเป็นการผิดวินัยข้อ8ของโภชนวรรคปาจิตตี และข้อที่1ของภูตคามวรรคปาจิตตี องค์ที่5อยู่ได้6 เดือนกับ18 วันก็มรณภาพ องค์นี้ได้ไปเก็บผลไม้จากต้นไม้ เพราะในป่านั้นก็มีผลไม้ป่าต่างๆ เป็นต้นว่าไม้เค็งไม้พอง ผลนมวัวเป็นต้น ท่านได้ไปเก็บเองจากต้นมาฉันเอง นี่เป็นอาบัติปาจิตตีข้อที่1ของภูตคามวรรค และข้อที่10ของโภชนวรรค องค์ที่6อยู่ได้7 เดือนกับ12 วัน แล้วก็ขอให้โยมพาไปส่งที่วัดเดิมของท่านที่ขอนแก่น เมื่อกลับไปอยู่วัดเดิมได้1 เดือน ท่านก็มรณภาพ องค์นี้ก็เก็บอาหารต่างๆที่เป็นสันนิธิ เป็นอาบัติ โดยที่ได้ทำอยู่เป็นอาจิน แล้วตัวท่านเองก็ไม่ได้รู้ถึงสมุฏฐานแห่งการเป็นอาบัติ จึงต้องศีลวิบัติ อันเป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิต และการจะเดินธุดงค์และอยู่ป่านั้น ข้อสำคัญต้องรักษาขนบธรรมเนียม พร้อมด้วยพระธรรมวินัยของพุทธบัญญัติอย่างเคร่งครัด จึงจะเป็นไปเพื่อความสะดวกสบายได้ นี่ก็คือความเป็นมาที่ภิกษุได้มาอยู่ที่นี้แล้วมรณภาพไปถึง6องค์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้าค่ะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ